หลวงพ่อชา ทุกข์เพราะอยากให้มันเป็นอย่างใจ หลวงพ่อชาท่านว่า ความทุกข์ในใจของคนเรา ส่วนใหญ่ไม่ได้มาจากสิ่งภายนอก แต่มันเกิดจากใจที่อยากให้ทุกอย่างเป็นอย่างใจ เราอยากให้คนรักไม่เปลี่ยน อยากให้ชีวิตราบรื่น อยากให้เขาเข้าใจเรา อยากให้ทุกอย่างตรงตามที่คิด แต่โลกนี้ไม่เคยมีอะไรเป็นอย่างใจได้ทั้งหมดเลย หลวงพ่อชาว่า ของมันก็เป็นของมันอย่างนั้นแหละ แต่เรานั่นแหละ ไปอยากให้มันเป็นอีกอย่าง พอไม่ได้อย่างใจ ใจก็เริ่มดิ้น เริ่มทุกข์ ทุกข์เพราะอยากได้สิ่งที่ไม่มี ทุกข์เพราะไม่อยากเสียสิ่งที่มี ทุกข์เพราะอยากให้เขาเป็นในแบบที่เราคิด ทั้งหมดนี้คือความอยากทั้งนั้น ถ้าเราปล่อยให้ใจมันอยากไปเรื่อยๆ ทุกข์ก็ไม่จบ เพราะอยากไม่มีที่สิ้นสุด หลวงพ่อสอนว่า ให้ฝึกเห็นตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วดับไป ไม่มีอะไรอยู่กับเราได้ตลอด คนก็เปลี่ยน เหตุการณ์ก็เปลี่ยน โลกก็เปลี่ยน แต่ใจที่ไม่ยอมเปลี่ยนนั่นแหละ ที่ทำให้เราเจ็บ ถ้าเรายอมรับว่าทุกสิ่งเป็นธรรมดา ความทุกข์จะค่อยๆเบาบาง ใจเราจะไม่ดิ้น ไม่ฝืน ไม่ต่อต้านสิ่งที่เกิดขึ้น หลวงพ่อชาท่านว่า ให้รู้จักวาง วางความอยาก วางความคาดหวัง เมื่อวางได้ ใจก็จะโล่งเหมือนคนวางของหนักลงจากบ่า ความสุขที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่โลกเป็นอย่างใจเรา แต่อยู่ที่ใจเรายอมรับโลกได้อย่างสงบ ทุกข์เพราะอยากให้มันเป็นอย่างใจ แต่เมื่อวางได้เมื่อใด ใจก็พ้นทุกข์เมื่อนั้น หลวงพ่อชาสุภัทโท